ครับ สวัสดีครับ วันนี้สวนพ่อบ้านเบิร์ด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 ก็ พามาชมต้นแม่บุษราคัมที่บ้านอีกหนึ่งต้นเนาะ ต้นนี้ก็มีความพิเศษ เรื่องสีสันเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ต้นนี้ก็ยังอยู่ในกระถางที่ยังไม่ได้บำรุง ถ้าบำรุงก็ช่วงนี้ก็อาจจะสีอาจจะ drop ลงได้นะครับ แล้วอันนี้ก็จะมีหน่อ ของต้นนี้เหมือนกันนะ เป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวผม ผมยกโชว์นี่ครับ ก็สีสันก็โดยประมาณประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆอีกหนึ่งทีนะครับ แม่ตรงไหนประเด็น นี่ครับ ต้นแม่ต้นนี้ก็ สีก็ค่อนข้างหวานนะ ถ้าเทียบกับ ต้นอื่นๆ ต้นแม่ต้นอื่นๆที่อยู่ในสวนเนาะ สีก็ค่อนข้างหวานอยู่นะครับ ก็ยังเป็นไม้ที่ด่างหลายสีในหนึ่งใบเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ให้ชมแบบ รวมๆเนาะ อันนี้สีน้องก็จะจริงๆก็ต้องออกประมาณอมๆประมาณนี้นะ แต่ ต้นจริงนี่สวยมากนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นเนาะ ของแม่นี้นะครับ พอดีต้นนี้ก็ ระบบรากก็เดินดีแล้วครับ แล้วเราก็เตรียม จะตั้งแม่เป็นอีกหนึ่งต้นเนาะ อันนี้ช่วงนี้ก็ได้อากาศอิทธิพลอากาศเย็นก็จะทำให้น้องสีค่อนข้างสดใสเหมือนกันนะครับ ดูโดยรวมแล้วก็ถือว่า เป็นไม้ที่น่ารักและสวยมากเลยนะครับ นี่ก็มารีวิวแบบ ชม นั่งชมบุตรสบะบุษราคัมแบบสบายๆเนาะ เอาแบบสบายๆแบบ ค่อยๆดูความสวยงามกันครับ อันนี้โดยรวมก็ ตอนนี้น้องก็ อยู่ในกระถางไซส์ประมาณแปดนิ้วนะครับ ไม้ก็ค่อนข้างด่างจัดทุกใบนะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่แบบว่าเพิ่ง เพิ่งแทงมาเป็น ใบที่สองของของการแยกหน่อนะ ก็คือแยกหน่อก็ น้องเขาก็จะชักใบค่อนข้างสั้นลงมานะครับ แต่โดยรวมแล้วก็คือโตดีแล้วแหละ แต่เดี๋ยวถ้าสมมุติผมเปลี่ยนเครื่องปลูกเปลี่ยนกระถาง up size เนี่ย น้องก็จะค่อนข้างโตเพิ่มขึ้นกว่านี้ มากเลยนะครับ เพราะตอนนี้ก็ถือว่าโตเร็ว ไซส์นี้ก็ถือว่าโตเร็วแล้วล่ะ ประมาณอันนี้อันนี้เป็นใบ เป็นใบที่ประมาณเป็นเป็นใบที่ ที่สองนะ อันนี้ก็คือเป็นใบแรกที่แบบหลังจากแยกหน่อเนาะหนึ่งสองสามโดยรวมก็อยู่ประมาณ แปดใบนะ เจ็ดใบตอนเนี้ย ก็ พามาดูโดยรวมๆเนาะ นี่ครับ ถ้ามาตรงนี้แล้วเดี๋ยว ผมพามาดู ต้นนี้ก็เป็นบุตรที่อยู่ในดงเขียวเนาะ ดูรอบนี้ก็แทงบามใบใหม่แล้วเนาะ เห็นไหม ก็ถือว่าลุ้นขึ้นเนาะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวอีกสักวันสองวันเดี๋ยวผมก็ อาจจะเพิ่มไซส์กระถางเนาะ วันนี้ผมก็ เบิร์ดก็พามาชม เพราะช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างดีเนาะ ผมก็พามาชมหน่อยครับ แล้วเดี๋ยว ว่างๆแล้วเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปเพิ่มเติมนะครับ เพราะตอนนี้ก็มีหน่อที่แบบพร้อมจำหน่ายแบ่งให้แบ่งปันเพื่อนๆก็มีนะครับ บุษราคัมเป็นไม้ที่ค่อนข้างสวยแล้วก็เลี้ยงง่ายเลยนะ เป็นไม้ที่ ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับ การดูแลเป็นไม้ไทยๆอ่ะ แบบโซนเอเชียเนี่ยครับ ดูแลค่อนข้างง่ายครับ ไม่ได้ยากอะไร โอเคครับ วันนี้ก็ถือว่า พามาชม ดมชมดอกไม้สวยๆ ชมใบไม้สวยๆครับ โอเคครับ วันนี้เบิร์ดก็ขอลาไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ